บ่แบบ
ไปชอบ
แบบ ฮอดมื้อวันอาทิตย์แล้วไปตลอดบ่หมายหมายความว่าแนวนี้
คนน่ะโอ้คนแม่นมี มีเงินสิ
ไปทุกเทื่อ
อืมไปทุกที่
เออ แต่ว่าถ้าเราบ่มีเงินนี่ก็คือขาดก็ได้
แต่เอามีเอาเฮาก็คาดได้มัน
อ๋อ
เงินน่ะเพิ่นจ้างรถก็ผู้ละชา
โดย โดยกล่าวสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน โดยมาพบพ่อน้องอาตี้อีกแล้วพี่น้องพบพ่อน้องอาตี้มื้อนี้ก็มาอยู่เฮือนแม่ตู้ไอ้ทงพี่น้องไอ้เนาะมากะเช้านี้ก็บ่เห็นพี่น้องมาหาแม่ตู้เพิ่นสองเทื่อ โดยซื้อแนวกินมาผางนํเนาะก็ได้สิเป็นจังไดแหละพี่น้อง ตอนเช้านี่ก็ปั้นให้ผู้วงแล้วก็ปั้นให้น้องเพิ่นกินน้ำหลายคนแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอย่ามันบูดเนาะก็เลยย่างแต่มกไก่สองมกพี่น้อง โดยก็มานั่งนำแม่ตู้เพิ่นแล้วตอนนี้ก็สบายดีเด้อแม่ตู้เด้อ
สบายดี
โดยเอ่อเช้านี้ไปไสคือบ่เห็นเช้านี้
เช้านี้ไปตลาด
เอาไปตลาดกลับไปอันไปโหวตนะบ่
อืม เออได้ก็ไปโบไปเลยไปโบเลย
โดย อืม <laughs> ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยเนาะพี่น้อง ก็กินข้าวเที่ยงกับยังมื้อนี้แม่ตู้
อันนี้บอก
โดย
อันนี้เนี่ยกิน ชีวิตนางผามาตลาด
อืมได้เฮ็ดนางผ้า <laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะอ่า แล้วมาเฮ็ดจังได้กินบัดนี้แม่ตู้
ชีวิต แค่
อ่า
ห้ากับแก้กิน
โดยบ่ได้มาหาสองสามมื้อเลย
อืม
ยังเด้นะ
นั่งน้ำกันพี่น้อง
สบายดีเด้อ
โดยสบายดี
สบายด
อืม ได้ตั้งในถังก็ได้
แต่ว่า เป็นแนวนี้เด้
ตั้งกล้องหนาก็ได้มันยังเห็น อืม บ่เห็นพี่น้องมื้อนี้มาจักโมงเหมือนจังมาหอดแม่ตู้
สิบสองโมง เลยสิบเอ็ดเลย
ว้าว โอ
อื้ ม
พอดีแหละเฮามาตอนนั้น แต่ว่าเมื่อ
อืมอืม
<laughs> ถาบ่เห็นว่ะก็เลยเมื่อเฮือนก่อน
สิบสองโมงเลยฮะ
อืมเลย กับ อ่าจ้างรถมาต่อบ่
มามื้อเช้านี่บ่เห็นกับเพิ่นละตีสองคน
อืม
จ้างจ้างล้อมาเลยเพิ่นมาส่งบ่
เออแม่
ขึ้นมาชมฮอด
ประตูโค้งนี่บ่
อันนั้นประตูโค้งหัน
อืม
ประตูโค้งใส่
ไปโค้งหันนั่นเลยเด้
เด้ประตูโค้งเลยเพิ่นเอิ้นนั่นนี่ ทางเขาโรงเรียนเด้
อืมถ้าเราของที่หันเด้
เออประตูโค้งบ่
อืม
อืม
ค่อยบ่ได้ฮู้เด้
ไปแต่ละเทื่อก็ต้องได้อันจ้างรถไปเนาะ <laughs> จ้างรถอันสองแถวรถล้ออันนั้นเนาะพี่น้อง
แม่ อืม
อ่า
อัน มึงเด้อขอยืมหน่อยเด้อ
แล้วเอารถและเอาแนวน่ะไป
เออเอาเลย
อืมแล้วก็มาก็เลย ตัดไม้บ่แม่ตู้กินนี่นะ
อืมตัดไม้
อืมมากับพี่น้อง
ก็ได้ดำ มาก็หาตัดไม้ก็
มาแป๊บเดียวอะเฮ็ดเวียกเลย อืม ก็มาหาเช้านี่ตอนเช้าเติบได้เฮามานะเขาคิดว่าเจ้าสิอยู่ว่ะ ก็เลยมาเพราะว่า
จนสิบโมงแพงสิบเอ็ดสิบสองโมง
บ่แล้ว
ข่อยมาตอนแรกเลยหั้นนะ มาแต่เฮือนแล้วก็ลงมา
โอ้
นั่นไปจะ
เพิ่นเอาเอาแนวกินมาให้เราเลยได้
ไปแต่ห้าโมงผลมันก็มีท่าน
เอาของกินมาผ่าพร้อมพี่น้อง
อืม
มีหมกไก่พี่น้องมาฝากเนาะ
มี มี มีท่านรูดค่ะ
ให้เรากินแรงอะ
อัน ซื้อแต่เช้าพู้นแล้วนี่
แม่นเนาะ
เช้านี่ก็ยังบ่เห็นเป็นหยังดอกเฮาบ่ได้แกะบ่ได้หยัง
โอ้ ไม่แกะมันเชื่อเว้นมันมีเป็นก็แล้วอืมมีเป็นก็แล้ว
มกมกไก่พี่น้องไอ้เนาะ เห็นบ่ยังมาพี่ก็ได้มามันจะเห็นเบิด
อืม
ได้อยู่เห็นอยู่
โอเคนั่งนั่งน้ำกันพี่น้อง
อืม
<laughs> มันจังอันอันนั้นเนาะ
อืม
อืม
เพิ่งข่อยคือตุยๆไว้
อืม
บ่เป็นน้ำกล้องเป็นน้ำกล้อง
กินหลาย
หรือว่าเป็นน้ำนุ่งเสือลายโตบ่
และ
เครื่องข่อยเหี่ยไปจัก
อืมเจ้ากินแล้วว่าอะไรเขานะ
ฮะ
มื้อนี้นะ
มื้อนี้นะ
มื้อแรงอะยัง
อืมเดี๋ยวอยากก็กินค่ะอยากเนาะ
เล็กกันนั่นเหี่ยเจอ
อืม
อืม กินบ่ ตอนเที่ยงได้เฮ็ดนางผ้ามากินเพิ่นว่า
อืมได้ที่ยังฟ้าซื้อ
เอา
เลย
เฮ็ดนะซื้อกระเพชรไป
อยู่ไส
ซื้อได้เพิ่นว่า
ตลาดไป
ซื้อตลาดมา
เออ
มันถามมาคามนะกะ ห้าชิปโลนึงมาคามไทยฮะ
มะขาม อืม
ปลาบักขามนะ
หกชิปโล
โลหาสิบปูบ่
โลห้าชิปโ
อ๋อพี่น้อง
โทษเนาะ
อืม
เห็นว่าแพงก็ได้
บอก
ราคาแบบ
เออมาแพงก็มาคามก็แพง
ราคาสุดยอดเลยพี่น้อง
อืม
แพงแฮงเนาะ
แม่นแหละ อืม
เพราะว่าส่วนหลายเป็นบ่ขายได้น้อยเนาะ
โลเขาจะมีขายได้
มีแต่ขายเป็นโล
ขายเป็นโล
มาว่าสิซื้อแนวกินมาฝากแล้วมีเช้านี่นะบ่ได้มีแต่หมกไก่มีปิ้งนำหากว่า มันปั้นให้แม่เพิ่น แล้วก็ให้น้องลิ้นนำเนาะพี่น้องให้เพิ่นกินกับข้าว
อืม
เหลือแล้วก็ตัวนี้นะเป็นอันนี้เลยแยกมาให้แม่ตู้ แต่ว่าตอนแรงได้ยังกินตอนแรงมีบ่
ตัวแดง เราสีเรื่องพัก สีพักสีมานำได้หนึ่ง
อืม ซื้อซื้อผักซื้อผักกับซื้อหมังน้ำ
ที่มังหำเย็บ
มักน้ำ
บัดเพิ่นจะสาได้ยังกินตอนแรง
ยิน
บ่ฮู้
ยังบ่
บ่ได้มือกันยังบ่ฮู้
อืม ยังบ่ฮู้เนาะเพราะว่ามาพี่ทอดไข่เด้
อืม
อืม ตอนนี้ก็ ก็จักโมงแล้วพี่น้องเนาะบรรยากาศก็เริ่มบดเลย
เออหมดแล้ว
มื้ออื่นผู้ใดเคยตัดไม้เนาะ
อืม
มื้อนี้ค่ำเลยหยุดก่อน
เอออยู่ก็เลยทำมา
เลย มาก็พอดีค่ำ ยามแลงลูกสาวก็ไปแล้วว่าไปนะนางสาวนี่ไปบ่
ไปไปน้ำกัน
ไปนำกันเลยเนาะ
ไปน้ำกัน
อืม ถือว่าโดนเติบเนาะแม่ตู่ไปแต่ละอาทิตย์เนาะ
แล้ว
คือว่าทุกทิศนี่ไปทุกทิศเลยแม่นบ่
คิดมันได้แล้วชามเลย
อัน อาทิตย์
ฮะ
ที่ที่ชามแบบนี้
หนึ่งนี่ อืม
ไปชอบ
บ่แบบ แบบ ฮอดมื้อวันอาทิตย์แล้วไปตลอดบ่หมายหมายความว่าแนวนี้นะ
คนน่ะโอ้คนแม่นนี้ มีเงินที่
ไปทุกเทื่อ
อืมไปทุกที่
เออแต่ว่าถ้าเราบ่มีเงินนี่ก็คือขาดก็ได้
จะเอามีเอาก็คาดได้มัน
เออ
เงินเนี่ยเพื่อจ้างรูดกับผู้ละเช้าแล้ว
โดย อืมป้าพี่น้องกลับไปกลับมาพี่น้อง
ล้อหยังรถโดยสารบ่เลย
ก็ไปก็มาไปคิดแล้ว
พอดีแปดสิบเนาะ
อืม
รถโดยสารบ่
รถโดยสารรถตุ๊กๆนี่ก็ได้เนาะ
รถนี้แน่ เออรถสองแถวรถชิโน่
เออโดย คือว่าราคาก็แพงเนาะแม่ตู้เนาะ
ราคาก็แพง
กลับไปกลับมาถ้าไปทุกทิศนี่ก็คือบ่ไหวนำเงิน
อืม โอ้ยไปทุกทิศมีไว้ละ
เพราะว่า
เช้าเช้าก็เม็ดเลยป่าเช้านี่แต่เงี้ยนี้หากระแดง นั่นก็มีเห็นลูกมีท่าน
เพิ่นคืออันนั้นแต่เช้าแท้เนาะ
ยัง
ว่าเพิ่นรวมแต่เช้าแล้วเนาะ
แล้วลูกเนี่ยที่เก้าโมง
แต่ว่าเขาไปถาบอก
เอาไปท้า
อ๋อ
คือนี่เขาใส่รถยังมาขี้เหลืออย่างนี้นะ
รถอันนั้นเด้วิโก้
มันมีโคไผ
วิโก้ซาแซง
รถ ก็ใช่
อืม
เพิ่นมาส่ง
รถนั้น ไม่น่าแต่ไม่น่า
อืม มาเช้านี้บ่เห็นว่าเพิ่นไปแล้ว <laughs> อืมแม่นเลย
ไปเลยจ้ะนี่ไปไป
สาวต่างเครื่องเจ้า
ก็คือ
ไม่ไปจะหึงนะ
บ่นะ
เฮ็ดหยังกะคืออยากนำเงินเนาะแม่ตู้เนาะ
อืมแม่
ก็คือแบบเฮาเฮ็ดหยังนี่กับพี่น้อง ต้องอันนั้น
อืม
ไปเลยอันนั้น <laughs> เพิ่นมาส่องเฮาเลยพี่น้องเอ้ยนะ <laughs> มาส่องเฮาเว้าบ่ <laughs> เออ
สองหมูเช้าแล้วเนาะ
แม่นแม่น โดย ประมาณนั้นเนาะพี่น้องแต่ละเทื่อกะ อืมฮะ เบิ่ง <laughs> โดย แม่นเลย มื้ออื่นนี้บ่ได้ไปอันอันน่ะพื้นบ่กองพื้นก่อนบ่
ไปสมุทรกลางนี่
ไม่ได้ไปแล้ว
หึ
ไปสำรอง
แม่แย่ยัน
อืม
ยังบ่สำรอง
แบตอันนั้นเด้แบตสำรองอันโทรศัพท์หั้นเด้
พาวเวอร์
อืม ก็อยากได้แต่เป็น
เบิ่งก่อนเลย
ฮะ
สากเบิ่งก่อนเนาะซัมซุงเครื่องนี้สบาย
เบิ่ง โอ้ยสตอคลิปก็ดูแป๊บหนึ่ง
ไม่ได้เป็น
โดยพี่น้องบัดนี้กันเนาะอืมมาอันนั้นเลยเฮ้ย
อืม
มาคือเก่าหั้นแล้ว
แป๊บหนึ่ง
บ่
อืม
อืม
เอานึกว่าจะมีตู้สิกินข้าวได้ไว้มาจับแนวกิน
โดยพี่น้องเมื่อกี้นี้เจ้าพี่ช้างบางกล่องนึงเลยแบบ มืดๆได้หนึ่งอะนะ
บ่
มันบางกล่องข่อยข่อยตอนข่อยมาสเตา
อืม แต่ว่าตอนนี้ยังบ่ทันอยากที่ข้าวอยากเลยบ่
บ่แล้ว
อ่า
คำพูดนี่
ตอนค่ำนี่จักโมงมาตู้กินนี่ แบบตอนแรงๆค่ะนะ หกโมงบ่
อืม
อ่า
ห้าโมงหกโมงนี่แหละเป็นวิธี จะเว้นได้แต่คำมันไม่มีหุง
โดย อืม
นั่นเชื่อก็มีเห็นหุงก็ย่ามีเห็นหุงก็ย่ากินใช่
อื่น
อืมประมาณ
หยัง
เป็นที่ที่ขายงง
นั้น
หนาข่อยคือดำกว่าหมูแท้เนาะ
อืม ดำบ่ กาฟิลเตอร์ก็จับแต่คนเดียวเลยเนาะ <laughs> บ่ได้จับสองคน อืมก็มานั่งดินนำแม่ตู้เพิ่นจักเล็กจักหน่อยพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวก็สิเมื่อส่ง
ไอ้ทงเพิ่นกะเมื่อแล้ว
อืมมาอยู่แต่เมื่อแล้วเนาะ เพิ่นแวะลิ้นนำอยู่บ่แม่ตู้
ช่วงนี้เพิ่นเมื่อไว
เออ
ไอ้ธงเพิ่น แวะมาอยู่บ่กินนี่คือเห็นเพิ่นกายมาเนาะ
ได้เห็นกายมานี่ เห็นเอาแต่ป่าเลยกับสนา
อืม มาได้ตัดไม้อีกบ่
อืมอยากไปไป
พี่น้องเนาะ
อยากเข้าไปไปได้
มื้อนี้ก็ผู้วงกับผักพี่น้องเนาะก็เลยพากันมาหา มาถ่ายคลิปอีหยังเลยเนาะ
แม่น
มื้ออื่นก็ได้ไปเวียกแล้ว
แม่
โอ้มองอัน มองอันเฮ็ดเตาถ่านใหม่นี่ก็แล้วแล้วเนาะ
แล้วแล้วดิยังคาทำไม
แปลนคัก โดยซื้อบ่หรือว่าไปตัดเอง
ซื้อนะ
เจ้าว่าพ่อบ่เช้าสอบเพิ่น
อืม
ในท่อเลยพ่อ
พออีกเด้อ
ฮะ
พ่อและเห็นมันน้อย
บ่พ่อหัวเด้อ
บ่พอบ่
มีท่อ
บ่พ่อดอกก็ถามมันก็ใหญ่เติบเนาะ
ถ้าเฮ็ดเตาน้อยก็โอเคนะ เตาใหญ่เนี่ยมันต้องได้เพิ่มขี้เลื่อยดำ
อืมที่ดำ
มันต้องใหม่อีกอะ
แต่ก็เห็นน้อย
นี่คือขี้อันเตาถ่าน
แต่ช่างไม้ก็ชงรถหนึ่งเท่านั้น
เตาถ่านปะนางค่ะนี่
เห็นมากระลิงคือเด็กน้อยเนี่ย
เตาถ่านปะนางก็ต้องได้เพิ่มเลยขี้เลื่อยนะ
เอาขี้เดือยดำเพิ่มพอ
แม่นมันมันก็นานใหม่อยู่ได้
เยอะปูปูบ่มีมาอยู่คือขันมาอยู่กูเมื่อคนเอาไปเลยเก่า
แต่ว่า เตาถ่านนั่น
แต่เท่าข้านปู
เตาถ่านเจ้านะมีแต่ขี้เลื่อยดำบ่
ปูแพ้ อืม ดำมาแล้ว ดำกับมีช้ำโด นี่ของบุทงนี่ นี่ก็มาที่ก็จังใจเชิญเจ็ดเนาะเอานั่นก็จืมเลยเลย
แม่น
มันไม่กว่าได้
ขี้เลื่อย ขี้เลื่อยก็
ตอนนั้นพัดชูเฮาแบบตอนแม่เอามาเห็ดแรกๆนะเอาอยู่รักสิบเอ็ดนี่เด้ บ่อนนั้นโกมะขามหั่นเด้
มัน มันบ่อึดเนาะตอนนั้นเนาะ
แม่น
ตอนนั้นหลายได้พี่น้องขี้เลื่อยเพิ่นนั่น
อืม
กบไม้หรือว่าเฮ็ดหยังนี่แหละเนาะ
เอออันกบไม้ก็ได้อยู่
แม่น
คันมันลาย
แต่ว่าช่วงนี้แล้วหายาก
เนี่ยได้
น้อยเดียวหนึ่งยังลดละแสนปลายพู้นเนาะ พี่น้องเอ้ย ถือว่าถือว่าแพงเนาะคำนี้
เช่น ไม่ใช่ชื่อเช่นเช้า
เออแต่ว่าซื้อมาลดเดียวนี่พออยู่บ่
ผลิตใช่ โอ้ชุมก็กันดับมันได้
มันบ่พอติเอ้
อืม
มันไม่พอได้
ยรถเดียวก็
ผสมกันเนาะ
น้อยๆหนึ่งแม่น
ชมกัน
บ่ใหม่คือเก่าพี่น้องไอ้แบบนั้นก็ได้
รู้ไหม
จูทานก็ยากพี่น้องเนาะ
เนี่ย
คือแบบจังใดทั้งกินเลื่อยทั้งพื้น
อันนั้น
จะเลย
ไปนาเพิ่นอยู่ไสแล้วเดี๋ยวนี้
เพิ่นอยู่ในกินนี่เห็นอยู่
ไม่อยู่กันนั่นที่
เพิ่นเพิ่นอยู่ในพี่น้องเอ้ย อืม แต่ว่าอันไปพุ่นแล้วก็กินข้าวอยู่พุ่นอยู่บ่แม่นตู้ยามเที่ยง
ว่าแล้วมาถึงตะคืน
เอ้า
บ่ว่าตอนอยู่พุ่นเจ้าบ่อยากว่าซะ
อ้าพี่น้อง
เดี๋ยวว่าไปอันโบสถ์อยู่พุ่นเลย
เขานะ เขาให้กิน
อืม
กินอยู่พุ่นเลย
คูวัตถุที่
โดย
ลงมาจะ ถึงคือมาเลย
อืม
กินข้าวก่อนไหมครับกินข้าวก่อนจะได้กินอืม
แล้วก็ฟ้าวมาเนาะ
กะเพรามายันมันทันรถนะ
โดย
อืม
เพราะว่ารถก็มันนั่นอึดแน่
มา อืมรถมันก็ มีอึดได้รถมันไม่มีรถ <laughs> มาแถวเฮา
มันไปในทางอื่นติ
ไปทางอื่นนี่ล่ะ
โดยเว้าถือกันเลยเนาะ
อืม
อืม
อย่างนั้น
เสียงไฟเว้าดังเนี่ยพี่น้องเนาะกลางคืนแม่ตู้อยู่นี่เขาสิบ่เหงาของว่าเนาะเสียงคนหลาย
อยาก
<laughs> แบบมีแต่คนเว้าพี่น้องเอ้ย
อืม
บ่คืออยู่แถวเพื่อนข่อยเนาะ
โอ้ย อืม
แม่น
เงียบเหงา
เงียบไปถูกจริงอยู่ทั้งที่ไม่เงียบได้
แม่น ทางนี้นะคนหลายพี่น้อง
อืม
อยู่แถวข้างในทุ่งก็เงียบคือกันได้เฮ้ย
กลางคืนก็คือบ่มีคนเนาะ
อืม
แม่น
บ่ม่วนปานใด
นี่ชื่อคนฮือๆอยู่ จะนั่ง
เออ
มันเปิดอัน
มีแต่เสียงหมาแหละ
โทรศัพท์นะกะ
เปิดฟังเพลงเบิดคืนดิ
ดึกๆอืมฟังเพลงไว้คืนล่ำฟังเพลง
โดย
ล่ำก็อุ่นน้ำมัน
แม่นพอมีหมู่เนาะ
อืม
อืมก็อุ่นน้ำมันที่มันมีแต่ชม้อยโลกได้
กลางคืนเพิ่นก็บ่ค่อยว่าเพิ่นก็บ่เงียบเลยมีเด็กน้อยอยู่เพิ่นนอนไวบ่เด็กน้อย
ฮะ
นอนไวบ่น้องเพิ่นน่ะ อืม ถ้าแบบมีเด็กน้อยหลายแล้วเพิ่นดิ้นเพิ่นหยังก็บ่ปานใดเขาว่า
อืม
เราเทินแม่มันก็เงียบคือกันนะ
อันนั้นให้เงียบคัก
นอนว่าอืมไกลไปไง
แต่ว่ามันก็โอเคต้องมีผู้ชายอยู่
บางเทื่อก็ได้ยินเสียงปอกๆแปลกๆเข้าระย่านตอนนอนนอนนะแม่เฮานะ
เขาบอกแปลกๆไง
ก็คิดยากแน่แล้วเนาะมีแต่ผู้หญิง
อ่ะ
มือตื้อๆอยู่
ผู้หญิงมันคิดไปเลยเลย
มีดอกไผ่ก็จำบ่มี
อันนี้คือ คนตาย
ฮะ
คนตายวิ่งวิ่งคืออียะคือ
อืมแบบว่าไกลไปไกลมาหั้นนะ
ไปไปมานะ
ขี่รถจักรหรือว่าย่างก็
ที่เราจากนะ
มีแต่คน
ยาง ไปที่โคมามีมามี
มานอนเผาถ่านอยู่พี่นี่ป้าถือว่าอบอุ่นพี่น้อง
แม่
บ่คืออยู่พุ่นเนาะ
อืมโม
กะเฮาอยู่ร่นๆไปก็ลืมคือเก่าหั้นแหละ
โมแน่พออยู่
ต้นหยังวะนี่ต้นมะกอกบ่หรือต้นหยัง
อืม
มันก็
เห็นแล้วมากอกใหญ่
บ่มีหอดใบจักใบเลย
รถมันทันได้ปลูก กูเอาคืองอเด้ บัดยามพูดนี่
ยามลมยามหยังเนาะ
ยามลมมายาย
ตัดออกแล้วแหละมันสูง
โอ้จะเพิ่มแต่แต่กูเอา เพิ่มมีหายบอก เขาก็มีบัตรบัตรกกมันนี่
อ้าว เฮาย้านเนาะมันสิหายยังมันเป็นกกอกธรรมชาติ
มียาน ว่าอย่างนี้ โอ้คืองอผีนี่มีเลยเนาะ
อ๋อก็อยากได้มะกอกนะว่า
อืม
บ่หายดอกอยู่ทางผูก็มี
ต้อง
เด้
อืม
ได้ข้อแป้นั่นข้างในแล้วอยู่ไส
เพื่อนยายสาเพิ่นก็มี
อืม
มีแต่เฮาอั่นบอกเพิ่นว่าเฮาย้านแล้วก็ตัดลงได้
นั่น
ถ้าเป็นกกดูกกหยังแหละเพิ่นให้
เออ ยันมัน
เพราะว่ายามลมหั้นนะเนาะพี่น้องกกไม้สูงนี่มันหักได้ยามลมนะ
ยกมาแล้วยานปีนี้ยานไม่ได้นอนอีนาชูอีนาไปไปขึ้นไม่บนไป
ย้าน
ลมลมมันโยอูความเบลอแล้วก็
โดยย้านลมติ
นี่จ้ะ ยานลมมันยันมันหักกว่าสีนั่น
ใกล้แท้
มีน้ำกินบ่อยากกินน้ำเลย
ใกล้แท้เฮือนเพิ่นบ่มีต้นไม้เนาะ บ่ย้าน
นี่มือกินแต่เฮือ
ฮะ
น้ำมันนี่เม็ดแล้วก็อย่าไปซื้อว่ะ
กินน้ำไปเทิงเฮือนบ่ น้ำกินนี่ไปซื้อนั่นนี่บ่ไปตุโรงงานนี่บ่
น่ะ เย็น ชื่อ น่ะมึงเย็นเอาให้ไหนเนาะ
จะไปซื้อเองบ่รู้เนี่ยนะ
ไปก็อีน้ามือนี้น้ำเพ็ญ
อยู่รอไปแล้วเนาะ
มือรอไป
อืมโดย
มือนี้น้ำเพ็ญอัน
เขาขายอันตุกเท่าไรล่ะ
ห้าพัน
อืมสำเก่าเนาะ
มือนี้น้ำเพ็ญอันนั้นอะไรเป็นติ๊บได้เขาอีกคนนี่
อืม
กูเพิ่งเห็นเชื่อติ๊บจะเฮินกู
ก็หายน้ำในใดบ่ฮู้ข่อยนะ
<laughs> อยากกินน้ำติพี่น้องเอ้ย
อยู่บนเฮ็ดเวียกนะเฮ็ดเวียกจนบ่กล้าให้กินน้ำ
เดี๋ยวเพอเพอนี่ไก่ตอดไปบ่ได้กินแรงเด้อพี่น้องเอ้ย
เออเออ
เบิ่งเด้อแม่ตู้เด้อ
อัน
โอ้พี่น้อง เพิ่นเย็นน้ำให้ร้านเพิ่น <laughs> น้ำกินเบิดบ่นะคือคอดแท้คือเคาะแท้
โอ้ย
<laughs> เอ้าพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปแล้วเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็มาแวะลิ้นน้ำแม่ตู้เนาะเอาแนวกินมาฝากพี่น้องไอ้มากับพวงเพราะว่ามื้อนี้เพิ่นก็พักเวียกเนาะก็สิพากันจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้าสบายดีเด้อ
สบายดี
โดย
กินน้ำก่อน
มืดพี่น้องสบายดีได้อแม่ตู้เด้อ
สบายดี
โดยพี่น้องไปแล้วเนาะพบพ้อน้องราตรีคลิปหน้าเด้อพี่น้องจากคลิปนี้ไปแล้วสบายดีสบายดี
สบายดี